เพื่อนคะ อันนี้เผื่อใครเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกนะคะ ดูดอกทุเรียนอยู่ปลายกิ่งนะคะ ห่างจากต้นเยอะเลยค่ะ ดูนะคะ ฉะนั้นแล้วปลายกิ่งแบบนี้นะคะ เขาจะให้เด็ดออกหมดเลยค่ะ นะคะ เราต้องเด็ดออกนะคะ เพราะว่า ถึงติดลูกเขาก็อยู่ไม่ได้นะคะ กิ่งหัก นะคะ เพื่อนดูนะคะ บางสวนนี้เขาจ้างคนงานนะคะ มาเด็ดออกเลยค่ะ นะคะ สวนใหญ่ๆเนี่ยจะจ้างคนงานมาเด็ดออกหมดเลย และอย่างดอกเนี่ยนะคะ กว่าจะบานเนี่ยเสียกำลังต้นค่ะ เขาจะพยายามนะคะ เอาดอกที่อยู่ใกล้ๆต้นไว้นะคะ เอาดอกที่อยู่ใกล้ๆต้นไว้ ดอกปลายต้นนี่ต้องออกหมดเลยนะคะ เสียกำลัง ดอกทุเรียนปีนี้ออกเยอะจริงๆค่ะ เพื่อนไม่ว่าสวนไหน นะคะ สวนใครๆก็ออกแบบนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ ดูนะคะ เยอะมาก ต้นนี้ดอกจะดกมากค่ะ นะคะ ดกจริงๆค่ะเพื่อน นะคะ ดูนะคะ ดกเยอะจริงๆเลยนะคะ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะว่า จะได้สักกี่ลูกนะคะ ต้องรอดู นะคะ ตอนที่ก็ติดจริงๆค่ะ นะคะ